อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ผีกระติ๊บ
มันคืออะไรผีกระติ๊บอ่ะ
มันเป็นการเลี้ยงผีของคน โบราณ
หรอเขาไว้ทำอะไรล่ะ
จะต้อง อ่ามันช่วยเราได้ทุกอย่าง ถ้าทาง ทางเหนือสมัยก่อนน่ะ
ครับ
ยิ่งช้างเชียงใหม่และยิ่งแรง
อืม
เขาจะเลี้ยงไว้ เราจะสังเกตว่าบ้านไหนถ้ารวยผิดปกติ หรือทำทำทำไร่ทำนาทำสวนแล้วแบบได้ผลผลิตงาม
อ่า
กว่าคนอื่นน่ะ
ครับ
แล้วก็รวยเร็วอ่ะ
อืม
ส่วนมากจะเลี้ยงผี พวกนี้มันช่วยให้รวยเร็ว
ผีกระติ๊บเนี่ยนะ
อืม
มันเป็นยังไงอาจารย์
มันทำให้ รวยเร็วก็ได้ทำให้ แล้วมีเสน่ห์ก็ได้อ่าพวก ลิเกสมัยก่อนน่ะเขาก็จะเลี้ยงไว้ ยิ่งมืดยิ่งดึกยิ่งกลางคืนยิ่งหล่อยิ่งสวยพวก
ลิเกฮะลิเกป่า
อ่าพวก ใช่พวิธีวิธีเลี้ยงก็คือหากระติบมาหนึ่งอัน
ครับ
แล้วก็ ให้เราหา ดอกปีบ
ดอกปีบ
หรือดอกกาสะลองอ่ะอันเดียวกัน
ครับผม
มาสักหนึ่งกำมือแล้วก็ใส่ไป
อืม
ใส่อ่าต่างหูหนึ่งคู่
ของผู้หญิงอะนะ
อืมแล้วก็มีพวกเนี่ยพวกกระจกพวกแป้ง
อือหือ
หวีน้ำหอมลิปสติกเงี้ยใส่ไป
ครับ
แล้วก็เอาผีกะที่เราจะเลี้ยงเนี่ยใส่ใส่ลงไปให้เราเลี้ยงด้วยเหล้า
อือหือ
เหล้ากับไก่เหล้ากับอ่ากับแก้มอะไรก็ได้ถ้าไม่มีก็
ครับ
หมูทอดไก่ทอดอะไรอย่างนี้ก็ได้แต่
นี่เป็นเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรก็ใช้แบบนี้เหมือนกันเหรอ
ใช้ได้หมดแล้วแต่เราบอกมาเลย
อืม
ไอ้พวกเนี้ย อ่ามันจะดีกว่าพวกขุดพวกขุนพยนต์
ยังไงอาจารย์
พวกหุ่นพยนต์ส่วนมากมันใช้คุ้มครองป้องกันอะไรเฝ้าบ้านเฝ้าเรือนแต่ไอ้พวกเนี้ยดีทุกอย่าง มันช่วยให้รวยได้
อืม อ๋อ
ช่วยให้มีเสน่ห์ได้ คนจะเห็นเราหล่อเราสวยอันนี้ดีกว่าเยอะ
ผี ผีกระติ๊บเนี่ยนะ
ใช่
อืม